และตอนนี้เจก็อยู่กับพี่ตินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตามสัญญานะคะ ว่าวันนี้เราจะมาชมลีลาการแข่งรถของพี่ตินกัน พี่ตินพร้อมหรือยังคะ
พร้อมสิครับ โอ้โห ดูชุดดิพร้อมซะขนาดนี้
ใช่ค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะเร้าใจแค่ไหน
นี่เร้าใจด้วย ไปแล้วครับ ไปเร้าใจด้วยกัน
ช่วงไปให้ถึงฝัน สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี แอล ที อี สาม จี Plus และ Wi-Fi
นักแข่งรถนี่ต้องเตรียมสภาพร่างกายยังไงบ้างคะพี่ติน
ก็ดูแลตัวเองมาโดยตลอดนะครับ เข้าฟิตเนสอย่างน้อยที่สุดอาทิตย์ละสองครั้งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเรื่องกินครับ ถ้าเกิดน้ำหนักมันเกินแล้วเนี่ยรถก็จะวิ่งได้ช้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยวิธีคิดที่ที่ดีที่สุดคือการการที่เรามาสนุกแข่งรถเนี่ยไม่ได้เครียดเลยคือแล้วก็อยากจะทำสิ่งที่เรารักแค่นี้ครับคือวิธีคิดของผมเราเหมือนกับเล่นเกมเกมหนึ่งอะครับแต่ว่าเกมนั้นเนี่ย <laughs> มันเหมือนจริงมาก แล้วก็สนุกกับเกมเกมนั้นให้เต็มที่ บางทีเนี่ยคนคนที่มองจากข้างนอกเนี่ยอาจจะอาจจะเห็นว่าแบบเฮ้ยทำไมตีมันขับอาจจะเรียกว่าดุดันก็ได้ครับเวลาไปแข่งต่างประเทศแบบเราเจอนักแข่งที่เลเวลสูงแบบ เก่งๆทั้งนั้นแบบถ้าเกิดเราแบบ ไปขับแบบอ่อนน้อมอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มอะครับการแซงก็อาจจะแบบเข้าไปแบบดุดันนิดนึงคือถ้าเกิดเราเราแซงเราต้องแซงให้ขาดอะไรเงี้ยถ้าเราเราไปแบบแย่ๆอะไรเงี้ยเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่พอถอดหมวกกันน็อกมาผมก็เป็นผมที่แบบร่าเริงอะไรเงี้ย นักขับในดวงใจเหรอครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแข่งรถ <laughs> ผมจะชอบดูบอลครับผมมีเลโอเนลเมสซี่เป็นเป็นนักกีฬาในดวงใจเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบอ้างกันว่าคนไทยตัวเล็ก แต่พอเห็นเมสซี่เป็นไงล่ะครับตัวเตี้ยกว่าผมอีกเขาเก่งอันดับหนึ่งของโลกได้ซึ่งผมมองว่าคนไทยอ่ะถ้าตั้งใจทำอะไรก็ทำได้แบบเมสซี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อก็เป็น เรียกว่าเป็น แรงบันดาลใจมากกว่าครับพ่อเป็นคนเก่งเราก็อยากเก่งเหมือนคุณพ่อทั้งในทุกๆด้านครับไม่ใช่แค่ด้านแข่งรถอาจจะการดำเนินชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวการ ดำเนินธุรกิจอะไรของเขาเนี่ยครับซึ่งเป็น เป็นเรียกว่าเป็นคุณครูของผมในการดำเนินชีวิตมากกว่า หัวใจสำคัญเนี่ยผมคิดว่าต้องเริ่มจากสิ่งที่ ชอบเรารักมันก่อน ถ้าเกิดเรารักเราชอบมันเนี่ยมันทำได้ดีแน่นอนครับ แล้วก็ พอเรารักมันชอบมันแล้วเนี่ยถ้าเราอยากทำได้ดีกว่านั้นอีก ก็คืออาจจะต้องมีระเบียบวินัย สิ่งที่ผมแบบ น่าจะเป็นไม้ตายของผมก็คือแบบแข่งเต็มที่จนกว่าจะรอบสุดท้าย ไม่ว่าจะที่หนึ่งจะห่างแค่ไหน ผมก็จะขับ ไปเต็มที่
ในทุกๆความสำเร็จย่อมมีเคล็ดลับซ่อนอยู่เสมอนะคะ ซึ่งสำหรับพี่ตินแล้ว ความรักให้กับกีฬาแข่งรถคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ส่วนพรุ่งนี้มาติดตามนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายคนนี้หลงเสน่ห์ในความเร็วมาตลอด สิบแปด ปีค่ะ วันนี้เจขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ